สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ สิพามาตั้งคัดท้ายครับ ก่อนไปไถครับ นี่คือคัดท้ายที่ยังบ่พร้อมไถครับ สำหรับผม มันยังอยากกินออกไปจั่งซี้ครับ มันอยากเฉียงไปจั่งซี้ มันกินกำลังรถครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเราทำการตั้งใหม่ครับ สำหรับผานบุกเบิกผาน 3 ครับ อันนี้เป็น 3 โครง 4 ครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนมาใส่ใบ 24 นะครับ คมในนะครับ เกือบจุคานครับ นี่ใบ 22 ครับ ใบหน้าเป็นใบ 22 สองใบหลังเป็นใบ 24 เพราะว่าผมถอดออกจากผานขุดมันนะครับ ผานแบบนี้นะครับ ข้อดีเข้าลึกนะครับ แต่หนักรถ เพราะว่าคมอยู่ทางในครับ ใบที่เป็นแบบสิโกบก็บ่แม่นครับ บ่ถึงว่ากับโกบแฮงนะครับ ถ้าโกบแฮงใบ 24 นี่จะเป็นทรงนี้ครับ คมจะอยู่ด้านหลังนะครับ องศาการโกบก็จะโกบกว่าครับ เวลาไถสิพลิกหญ้าได้ดีกว่า แต่ว่าข้อเสียคือจะสู้เลิก บ่สู้ตัวนี้ครับ ตัวนี้สิได้เลิก แต่ว่าพลิกหญ้าบ่ค่อยดีนะครับ ไถก็อยากหนักรถ แต่ว่าสู้ดินแข็งแฮง ซุมนี้ เอา เดี๋ยวทำการตั้งใหม่ครับ ขันลง ให้มันตรงไปกับรถไปจั่งซี้ครับ ให้มันยิงไปทางหน้าไปแนวเลยครับ ผานบุกเบิก คัดท้ายนะครับ ตรงบ่ อีกหน่อยหนึ่ง พอ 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 ไปโพด ขึ้นมา โอ้ย พอ พอ เอาขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง พอดี พอดี ขันเลย เอาเลย ล็อกเลยนะครับ คัดท้ายนะครับ ต้องตรงไปข้างหน้าจั่งซี้ครับ สำหรับผานบุกเบิก เพราะว่าหยัง ถ้าตรงไปจั่งซี้ มันจะบ่กินกำลังรถนะครับ เวลาไถมันสิม่อน แล้วก็เข้าเลิก แต่ว่าถ้าเฮาทะแยงเฉียงไปจั่งซี้ หนึ่งละ กินกำลังรถ สอง ไถบ่ค่อยลง ลงแต่ว่าก็บ่ม่อนรถนะครับ เอาง่ายๆว่าบ่ม่อนรถ ถ้าเฮาตรงไปจั่งซี้ มันสิม่อนรถนะครับ สำหรับการตั้งเด้อครับเด้อ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็บ่ถือว่ายากปานใดนะครับ สำหรับการตั้งคัดท้ายผานบุกเบิกนะครับ นี่ บ่ว่าสิเป็นรถน้อยรถใหญ่ครับ ผาน 3 ต้องตรงไปจั่งซี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสูตรของผมนะครับ หรือว่าบางคนมันก็สิตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับ เฉียงลง แต่ว่ากับสำหรับการตั้งเฉียงกะ มันจะ ฝาตัวนี้มันสิกินดินครับ ดินสิกินมันนะครับ แบบบางคนเพิ่นสิเอาแบบเฉียงสักลงไปแนวเลย มันก็ค้ำดีครับแนว แต่ว่ามันหั้น ฝามันบ่ทนฝาครับ ล็อกเลย เอาให้แน่นเลย นะครับ ตัวนี้เป็นผานตราช้างครับ รหัสจะเป็น DP22CF นะครับ ใบผานคู่ตัวจะเป็นใบ 22 นะครับ แต่ว่าผมทำการเปลี่ยนเป็นใบ 24 สำหรับสองใบหลังนะครับ ใบหน้าเป็นใบ 22 คือเก่านะครับ บ่ได้เปลี่ยน ผมคิดว่ามันบ่ค่อยได้ใช้ครับ สำหรับผานรถน้อยบุกเบิกนะครับ พอได้ไถ แต่ว่าก็ใบหน้า คือจั่งใดใบสองใบหลังก็ต้องกินหลายกว่าตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ส่ำกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียของใบผานนะครับ ก็คือจั่งผมว่าแหละ ใบโกบใบบ่โกบนี่มันต่างกัน แต่ว่าไถนี่เพิ่นอย่างนี้จากหนักรถ แต่ว่าสู้ดินแข็งแฮงครับพวกนี้ แบบดินแข็งๆ นี่ปาดลงไปเลยครับ แต่ว่าการกลบหญ้าจะสู้ใบผานแบบนั้นบ่ได้ ใบโกบจะพลิกหญ้าดีกว่านะครับ นี่แหละครับ การตั้งคัดท้ายก็เอาตรงไปข้างหน้าจั่งซี้เลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถน้อยรถใหญ่ ใบ 24 22 26 นะครับ ตั้งคือกันนะครับ สำหรับผานบุกเบิกนะครับ ต้องตรง เล็งให้ตรงไปข้างหน้าครับ นี่เล็งตรงไปจั่งซี้เลย บ่ต้องไปหาเสาหาหยังมันยากครับ เล็งเอาง่ายๆ ว่าเอาระดับสายตาเจ้าของครับ เล็งให้มันตรงไปทางหน้านะครับ ตรงอย่างเดียว อย่าเฉียง อย่าออกนะครับ คันซั้นมันสิไถบ่ม่วนครับ ถ้าตั้งทรงนี้รับประกันว่าไถม่วน ไถม่วนแน่นอนนะครับผม สำหรับการตั้งคัดท้ายมือใหม่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่ยาก นี่เอามันตรงไปข้างหน้าจั่งซี้เลยนะครับผม นะครับ ผานสี่ สำหรับผานสี่ก็ตั้งคล้ายๆ กันนะครับ ผานสี่มันจะมาอยู่พี้เนาะ เฮาก็เล็งไปข้างหน้าตรงคือเก่าครับ ตรงคือเก่า สำหรับผานบุกเบิกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผานพรวนเฮาก็จั่งเอากินเข้าไปจักหน่อยนะครับผม เพื่อว่าให้มันยัน เพราะว่าผานพรวนนี่มันจะเฉียงบ่ล่ะครับ เวลาเฮาไถมันสิเฮ็ดให้รถเป๋ ถ้าคัดท้ายมันบ่จิกนะครับ แต่ว่าผานบุกเบิกนี่มันค่อนข้างที่จะบ่ค่อยเฉียงนะครับ เฮาก็เลยต้องตั้งตรงนะครับผม สำหรับคัดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองไปไถครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะนำไปตั้งครับ ผมก็ตั้งประมาณนี้เลย สำหรับการเปลี่ยนใส่ใบ 24 ข้อดีนะครับ ของรถรุ่น L50 หรือว่า L47 นะครับ ก็คือเฮาบ่ต้องมาใส่ฮูล่างสุดครับ เฮาใส่ฮูกลางคือเก่า นี่นะครับ ปกตินี่ใส่ใบ 12 ผมต้องใส่ฮูล่าง เพราะว่ามันสิไถบ่ค่อยลงครับ สำหรับใบ 22 นะครับ ฮูนี่ผมก็ใส่ฮูกลางนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ฮูกลางนะครับ ถ้าใส่ฮูล่างยกสูงแฮงนะครับ เอาผมสิตั้งแบบธรรมดา บางเทื่อการตั้งสูงเกินไปนี่ ข้อเสียมันเวลามันกระแทกกับหลุมกับหยังนี่ ฝาท้ายมันหมุนได้ครับ เวลาเฮากระแทกบางเทื่อเนาะ คนเฮามันขับบ่คือกัน ไปหยอดหลุมส่ำหนึ่งแหน่ ฝาหลุดออกมาเลยเด้ครับ เฮาตั้งสูง สูงหลาย ต่ำหลายก็บ่ดีครับ ต้องมีระยะฟรีของผานคือกันนะครับ สำหรับการตั้งผาน ถ้าใส่ใบ 24 เฮาใส่ฮูกลางเบิดเลยครับ บางเทื่อถ้าเป็นใบ 22 นี่ ถ้าเป็นผาน 4 นี่แม่นอยู่ครับ ผาน 4 นี่ใส่ฮูกลางคือกัน ถ้าเป็นใบ 22 แต่ว่าพอมาเฮ็ดเป็นใบผาน 3 จั่งซี้ มันไถบ่ได้ครับ มันเป็นไถลงแบบ บางเทื่อรถเฮาหยอดลงไปทางหน้าจั่งซี้ หางมันสิเป็นค้ำ เป็นค้ำเลยครับ มันสิเป็นคือจั่งรถไถบ่ลง คือจั่งแบบหางมันลงบ่สุดนะครับผม สำหรับใบ 22 นะครับ แต่ว่าก็ลองเปลี่ยนเบิ่งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผาน 4 ใบ 22 สิ มันสิตั้งคล้ายๆ กันเลยกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าระยะผานมันต้องดันแขนกลางให้หลายนะครับผม ถ้าเป็นใบ 22 เป็นผาน 4 นะครับ ต้องใช้แขนกลางหลาย ส่วนตัวนี้นะครับผมก็บ่ได้ตั้งยากเลยนะครับ พอมันเปลี่ยนเป็นใบ 24 นี่สิตั้งง่าย ตั้งง่ายขึ้น แล้วก็เป็นไถม่วน ไถเลิกนะครับผม กว่าเก่านะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ การตั้งคัดท้ายก็จะประมาณนี้แหละครับผม นะครับ ผมสิตั้งตรงไปข้างหน้าเลย สำหรับผู้ใดที่ตั้งบ่ทันได้นะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับผม ก็ลองตั้งเบิ่งนะครับผม การตั้งก็จะประมาณนี้แหละนะครับ บ่ยากครับพี่น้อง บ่ยาก บ่ว่าสิเป็นรถยี่ห้อใดแบรนด์ใดก็ตั้งคล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อผาน ผานบางอันมันก็สิตั้งบ่คือกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าองศาการเฉียง การโค้งนี่มัน ผานแต่ละยี่ห้อสิบ่คือกันเลยนะครับ แต่ว่าเฮาสำหรับผานตราช้าง รถรุ่น L50 L47 ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคือจั่งผมว่า ถ้าผู้ใดสิใช้ใบผานนี่ก็คือ ถ้าเป็นมักเข้าเลิกหนักรถ เข้าเลิกๆ นี่ สู้ดินแข็งๆ ผมแนะนำเป็นใบคมใน ใบคมในคมจะอยู่ด้านในครับ ที่อยู่ทางใน แต่ว่าองศาการโกบจะสู้ใบคมนอกบ่ได้ ใบคมนอกคมจะอยู่ด้านหลังครับ องศาการโกบก็จะโกบกว่า พอเวลาไปไถหญ้า มันจะพลิกหญ้าดีกว่านะครับ แล้วก็บ่หนักรถ แต่ว่าคันเรื่องไถเลิกๆ สู้ดินแข็งๆ จะสู้ตัวนี้บ่ได้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ การตั้งคัดท้ายก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ผาน 3 24 นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ไปลองตั้งกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้มีความรู้นะครับผม ฝากไว้นำกันแล้วกันครับ สำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ